ครับผมสองคนนะอาจจม่นายน้องใหม่วงการกอล์ฟเป็นไงคะน้องใหม่วงการกอล์ฟเหรอก็ใหม่จริงใช่ <im ful> แต่ก็สนุกครับ <im ful> สนุกเพ่าเป็นเรียกว่าอะไร,รอ่ะอ๋อครับผมก็เรียกว,ว่าเป็นอีกกีฬานหนึ่งที่ช่วงนี้ชอบครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเออได้มาชิวกับเพื่อนก็เคยอะไรขึ้นตอนแรกๆเราบอกตอนเด็กๆพ่อพาไปเราไม่ชอบเลยใช่ใช่ใช่ตอนเด็กๆพ่อพาไปแบบประมาณทั้งสองครั้งเลยนะไปได้อะไรเงี้ยเราไปดูพ่อเขาพ่อผมตี แล้วแบบผมก็รู้สึกผมไม่ได้เจอเพื่อนเลยเป็นกีฬาเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ชอบเลยก็แต่ว่าตอนเนี้ยพอได้มาออกรอบก็รู้สึกเออได้ได้ไมาเจอเพื่อนก็<ม>เลยชอบมันมีเสน่ห์ตรงไหนสำหรับก,กีฬากีฬาอะไรกีฬากอล์ฟกีฬาไม่กีฬากอล์ฟเหรอมันเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิแล้วใช้สติเยอะมากซึ่งเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับฟอร์มเรามื่อก้หรืว่าประมาณเท่าไหร่ดิ่งลงเหวเลยครับผมตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนตอนขึ้นวงอ่ะมือสั่นแต่ว่าตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ใช่ก็เดี๋ยวน่าจะมีไปนี่แหละกับไปกับช้างอีกเยอะแยะมากมายครับตอนนี้มีการเรียนของปิงจังเลยในกาในการฝึกในการเทรนนิงอะไรไหมไม่ได้เรียนนะผมเพราะว่าไม่ว่างไงใช่เพราะว่าคิวผมก็ <ứng S 1> ทุกๆวันนี้ก็เรียกว่าอะไรคือผมว่าผมจะไปออกรอบเลยไม่ค่อยได้เข้าสนามได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าว่างจริงๆก็อยากหาเหมือนกันแต่วงทบิงเคยแบบนักกีฬามืออาชีพเมือ่อที่มาจากไหนมามาจากสัญชาตญาณ ดูนี่เขาเอาครับพี่จิ้งเคยแบบว่ามีพื้นฐานมาก่อนในเรือเกี่ยวกับเล่นกอล์ฟคืออะไก็นั่นแหละครับตอนเด็กๆไปกับพ่อส่งมาครับแล้วก็เลิกไปเลยไม่ได้จับเลยไม่ชอบแต่ว่าพอกลับมาก็ก็นี่แหละครับกลับมาประมาณห้าหกอนก็ตีอยู่โอ้โหแข่งบ้นแลนี่คือตั้งใจจะเปแบบประมาณไหนยังไงเอาสังคมหรือว่าจริงจังหรือพื้นเลยนะเออเอาสังคมหรือว่าจริงจังเหรอได้ทั้งคู่เพราะว่ากีฬากอล์ฟก็ถือว่าทําให้ผมได้ เจอกบหลายๆคนเยอะแยะมากมายนะเออเจอกับสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวน่าจะได้ได้ตีกอล์ฟิกเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่เหนื่อยดีใช่ใช่เพราะช่วงนี้ติดอยู่ที่เวลาไม่มีเวลาไม่มีใช่ใช่ก็เลยอยากเขาท้าไม่ขยันขนาดนั้นใช่ไหคช่วงนี้เอางานติด3ัมีวันติดใช่โอ้สองสามวันนี้ผมน่าจะมีงานแบบเจ็บปงานอ่ะถ้ารวมๆกันวันวิ่งวิ่งวันละสองกับงานเลยแต่ว่าก็นั่นแหละครับ ก็กลัวครับแต่ว่าถ้าถ้าช่วงไหนพอจะว่างแบบหลังจากเสร็จงานอะไรเงี้ยก็จะก็จะพยายามไปเพราะรู้สึกว่าเออไม่ไม่อยากไม่อยากแบบอยู่ดีกลับบ้านมาแล้วนอนมันเป็นชีวิตที่จำเจไปหน่อยดูในช่วงที่ดีที่สุดแล้วเหรว่าเราสองานสามล้นก็ก็ก็ดีแล้วครับมีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆดีเป็นเพราะอะไรเราเปล่ยนเราเป็นพ่อบ้านจะลังทำบ้านต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยเป็นเพราะลูกค้าเข้าครับลูกค้าเข้าผมก็น้อมรับ เสมอครับผมแต่มีกระแสข่าวมาบ้านเรานี้ห้าสิบล้านอ up นะก็ตอนนี้ก็น่าจะเลยแนละ้วน่าจะเลยห้าสิบแล้วโอ๊ยไม่ง่ายใหกับการทําบ้านที่มันบานออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็กุ้มใจครับผมกุ้มใจแต่ก็ทําไงได้ก, <laughs> กด็ก็ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากให้ทําให้สํ <laughs> าเร็จภายในปีนี้อนะ <laughs> ไรอย่างนี้ก็จะพยายามเรียกว่าอะไรคุมงบแล้วก็พยายามทําให้เสร็จเร็วๆใช่ตอนนี้เราตั้งงบไว้เท่าไรห้าสิบล้าน <laughs> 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 ใช่ครับจำนิ้นไปไปยื่นให้ไปเลยแล้วกลัวไม่จะถึงร้อยร้านเท่าหนึ่งไหมอะไรนะครับไม่ถึงเท่าหนึ่งโอ้ถ้าเท่าหนึ่งนี่ตายได้ตายก็วได้วยชใช่ใช่ก็ก็ตอนนี้คือตอนนี้อินทีเลียเข้าไปทำแล้วครับตอนนี้รอเอาเฟอร์เข้าเอานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราจะอยู่ในวงที่จับจ่าได้ใช่หวังว่าครับคุมได้ไหมคุมได้ไหมคุมได้คุมได้ต้องคุมได้สิเราเป็นคนดู ก็มีเข้าไปดูครับแต่จริงๆมีเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเข้าไปดูให้มีจ้างคนเข้าไปดูให้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยว่างเยก็เข้าไปดูแล้วก็มีแม่ครับแม่คอยช่วยดูอยู่เหมือนกันใชเช็ครายละเอียดทุกที่นั่นมันมีการปรับเปลี่ยนมาในระหว่างทำเอ้เคยแบบไปออกมาแบบนี้อัะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าไม่อยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีครับมีมีแบบพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยครับมีเยอะมากเลย่ะเผมมีห้องห้องเรียกว่าอะไรห้องช่างแต่งหน้าเลยให้ให้มาแต่งหน้าที่ห้องให้มาแต่งหน้าที่บ้านเลยเดินไม่ต้องไปไหนแต่ว่า รียกว่าอ,อะไรคือตอนนี้กําลังจัดจัดระเบียบเรียกว่าอ,อะไรอ่ะจัดระเบียบให้มีพื้นที่ในการใช้สอยเยอะที่สุดครับไม่ปวดหัวนะผมรู้สึกมีความสุขอะ่ะเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เราอยากเราอยากทำาเ่างี้แล้วมันเป็นเงินของเราเองเรามันเป็นอะไรที่เราสามารถลงไอเดียได้เองเลยก็รู้สึกว่าเป็นกําลังใจในการทํางานอยู่เหมือนกัน นอกจากห้องแต่งหน้าเรามีห้องอะไรที่แบบเรารีเยนเป็นห้องอไที่แบบตองนี้ตัวเองเอ่อห้องปาร์ตี้ห้องบาร์อันนี่ก็กลายเปนเพื่อนๆมาร่วมกล่าวช้างไปวางไว้เต็มแผงเอออะไรครับก๊อฟไว้ในก๊อฟโอ้ไม่ได้ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอย่าอย่าได้ก๊อฟจริงจังขนาดนั้นเลยคือแบบพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้าน ก็ได้บ้างครับแต่ว่าค่อนข้างอินทวเวิร์ศครับอย่ามาบ่อยเลยเราแยกเป็นโซนเลยแม่อ่ะโซนนี้โซนอื่นใช่ใช่แยกเป็นโซนแยกเป็นโซนครับใช่เพราะว่าแม่ผมก็อินทวเวศเหมือนกันใช่ก็อาจจะไม่ได้พาคนมาบ้านบ่อยหรอกแต่ก็มีพื้นที่รองรับสําหรับการพาคนมาบ้านครับใกล้เสร็จอยางกี่เวลาตอนนี้ใกล้เกือบเออถ้าตอนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ40นะครับสามสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์งเหรอใช่ระวังแผนเข้าอยู่ตอนไหนคือเดือนตุลีอ่อวางแผนเข้าอยู่ตอนไหนหรอ เขาบอกว่าจะเสร็จตอนประมาณช่วงวันเกิดผมนะเป็นของพอดีวันเกิดผมพอดีแต่ว่าก็อาจจะไม่หรอกเพราะเราก็มีปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นด้วยไงแล้วก่อจะเอาแบบพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าไปพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนี่อะไรนะครับก็น่าจะประมาณปลายปีนี้แหละแต่จะพร้อมคือตอนปลายปีนี้ือพร้อมอยู่กับเราใช่ใช่ใช่จะจะพร้อมอยู่หวังว่านะครับอย่างพวกงานที่สตูนที่เซ็เตอร์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์มาได้นะตอนนี้เลยรับรับตลอดอยู่แล้วครับตลอดอยู่ครับ